มาถึงศูนย์ฟอร์ด กาลปะพฤกษ์แล้ว นี่สีตัวเก่ากับสีตัวใหม่สีเดียวกันไหม
อ่าคล้ายๆกันพี่แต่ตัวนี้จะสว่างกว่าตัวใหม่จะเข้มกว่าหน่อย
เออสว่าง เออก็สวยดีนะ
จะคนละ
อันนี้เซลล์นะครับคนหารถให้ ติดต่อได้ครับ
เดี๋ยวผมให้น้องช่วยอธิบายเกี่ยวกับแนะนำเรื่องโช้คครับเพราะว่ามันจะมีโปรแกรมเรื่อง Ford Plus เข้ามาด้วยที่สตาร์ทด้วยโทรศัพท์ อีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมรบกวนพี่โอ๊ต
ที่ไปอ่านมามันฟรี3 ปีใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวพี่โอ๊ตโหลด Ford Plus ให้ผมด้วยนะ
ครับ
ในโทรศัพท์เพราะอยากให้น้องแนะนำการเชื่อมให้เลยเพราะว่ามันต้องอิงจากตามตัวถังรถนะครับแล้วก็เชื่อม
โอเค
นี่ให้เต็มถังเลยเหรอ
อะไรนะครับ
ถึงบ้าน
มันจะมีเติม ตัวถังนะครับมันได้อยู่มากผม700
ล้อกาว บันไดข้างชอบนะมันไม่มีตรงนี้มันจะไม่หัก เขาเรียกว่าไม่มีปลายเก็บบันไดข้าง มีที่เหยียบ นี่ไฟส่องป้ายอันนี้กล้อง สวยมากคอนโซลเนี้ยชอบ ก็เลยตัดสินใจใช้ฟอร์ดนะ ไม่เคยใช้เลยเนี่ยคันแรก เปิดฝากระโปรงอยู่ไหน น้อง ที่เปิดฝากระโปรงอยู่ไหนอะ อ๋ออยู่ด้านนู้นเหรอ อยู่ด้านซ้ายเหรอ อ๋ออยู่ตรงนู้นอ๋ออยู่แปลกนะเปิดเลยครับ
ใช่พี่ เปิดไหมพี่
ไม่ชิน
ทำไมรุ่นใหม่ไม่ให้โชคอ่ะ
ไม่ให้
<laughs>
ไม่ให้เหรอ
รุ่นเก่ามีนะ
รุ่นเก่า
อืม
เขาบอกว ว่าจริงๆอ่ะของฟอร์ดด้วยแรกๆแล้วมันก็ไม่มีโช้คอยู่แล้วเรามันเพิ่งมาอัพโช้คทีหลัง
อืม
พอมาอัพโช้คทีหลังปุ๊บ ตอนนี้เขาบอกว่ามันไม่ได้จะเป็นอย่างนั้นของเรามันเน้นลุยมากกว่า โช้คฝาค้ำใช่
ไอ้พวกน้ำมันเครื่องอะไรดูให้แล้วใช่ไหม
ดูให้เรียบร้อยครับเพราะว่าที่ผมบอกพี่โอ๊ตนะครับมี PDI
ครับ อืม
PDI คือจะเป็นข้างทางสูงนะครับ ทุกอย่างเลยน้ำที่มันน้ำฝนน้ำหม้อน้ำแล้วก็น้ำมันเครื่อง
เทอร์โบเดียว
จะเข้ารอบอีกทีคิดระยะก็ 15,000 โลไม่ต้องทำอะไรละคือ 15,000 พี่เข้ารอบคิดระยะอีกทีหนึ่ง
อันนี้ถ้าสไลด์ไปเท่าไหร่ ถ้าจากนี้ไปอ่ะ
มี12,000นะครับประมาณ12,000ครับประมาณ อะไรผม
พี่เข้าแอป Ford Pass นะ โอเค จะเด้งขึ้นมาเนี่ยก็คือน้องน้ำเงินของพี่เลย
ครับ
ถ้าเราจะกดล็อก กดค้างนะ รอมันเปลี่ยน
ล็อกแล้ว
ล็อกเลย
ครับ
ใช่
ก็คือสั่งจากมือถือได้
สั่งจากมือถือได้ แต่ถ้าสมมติ
ไอ้ตรงกลางนี่คือสตาร์ทรถเหรอ
เริ่มคือสตาร์ทรถใช่ครับ ผมลองดูไหม
อ๋อ อ่า
กดค้างเหมือนกัน ปล่อย
ติดแล้ว
ใช่ครับ ประมาณนี้ ถ้าสมมติเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันอ่ะ
ถ้าจะดับ
มันจะ10 นาทีดับ
10 นาทีดับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเราจะดับตอนเนี้ย
แต่ ก็คือกดหยุด
กด
เหมือนกัน
ต้องกดค้างให้มันเป็นหมุนหมุนโหลดโหลด
รอ กดค้างให้มันหมุนก่อนพี่ ใช่ครับ
โอเค
โอเค
อยู่เชียงใหม่ก็สตาร์ทรถสุราษฎร์ได้
ได้ ได้ครับ แล้วก็ ด้านล่างครับ จะเป็นพวกปุ่มสัญญาณเหมือนอยากหารถว่ารถอยู่ตรงไหนอะพี่แล้วก็กดไปมันจะดังปีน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 
อืม อ๋อ ไหนลองกดดู
มันจะดังผมไม่แน่ใจว่ามันดังนานไหม กดค้าง ตกลง จะเสียงดังนิดนึงครับพี่
อ๋อโอเค
แบบนี้โอเค
สามที
ใช่จะประมาณนี้ครับ ถ้าแอป แล้วก็พวกเนี้ยเราจะเช็คได้ว่า วิ่ง น้ำมันเหลือกี่ลิตร วิ่งได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะ
ครับ
หน้านี้รถยนต์ แล้วก็หน้านี้ก็คือพวก
อืม
คู่มือ ดูคู่มือจากนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ พวก book service นี้บริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมง พี่อาจจะกดจากนี้ก็ได้ เวลารถมีปัญหา
ไม่น่ามีปัญหานะ
ไม่อะแบบว่าอาจจะยางแตกอยู่กลางทางแล้วอะแบบให้คนโทรมา แต่ไม่น่ามีปัญหาแล้วตัวใหม่พี่
และไอ้ฝาหน้าเครื่องที่น้ำมันชอบรั่วนี้แก้มาแล้ว
แก้มาแล้วนะพี่ ส่วนใหญ่จะแก้มาหมดแล้ว ผมขอดูก่อน ว่ามันมีอะไรให้เล่นอีก ปึ๊บ บัญชี ไม่มีป้าย น่าจะไม่มีอะไรละ อันนี้ก็จะดูได้ว่าอยู่ไหน รถ
อืม
ก็จะอยู่
เออ
ตามจุดที่เราไอ้นี่ไว้ครับ ก็น่าหมดแล้วครับแล้วเราก็สามารถเช็คพวก
โอเค
เวลาจะเข้าเช็คระยะเดี๋ยวเขาจะมีนัดหมายมาในนี้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อโอเค
จะใช้ได้หมดเลยครอบคลุม
นี่พี่ก็เข้าศูนย์ที่สุราษฎร์ได้เลย
เข้าศูนย์ได้ทุกศูนย์ครับใช่
แล้วเดี๋ยวเรารับรถกันตรงไหน
เดี๋ยวอาจจะให้พี่ไข่ขยับรถไปข้างหน้าก็ได้ถ่ายรูปสวยๆหน่อย
เออเออได้ได้
ได้ใช่ไหม
นี่พร้อมแล้วใช่ไหมเนี่ย
พร้อมแล้วเดี๋ยวพี่เข้าไปเซ็นเอกสารเสร็จก็เรียบร้อยแล้ว
ครับโอเค
กุญแจมีสองดอก
ครับ
เป็น keyless ทั้งสองดอกเลยนะใช่ครับจะเปลี่ยนมาใหม่ถ้าเมื่อก่อนจะได้แค่ดอกเดียว
ทั้งคู่เลย ดอกเดียว ได้อย่างเสียอย่างนะ
ใช่
โชคไม่ได้
กุญแจขยับรถมา
เราเซ็นรับรถเรียบร้อยแล้ว นะครับ นราวิชญ์ เป็นหนี้อีกแล้ว มากับภรรยาเอาถือไว้ มีคู่มือรถเอามาเข้าถือเองก็ได้ ศูนย์ฟอร์ด อ๋อ เออเขาเลื่อนมาตรงนี้ เราจะขยับรถไปถ่ายรูปนะ
ขอดูอันนี้ก่อน บุ๊กไม่ผมดูเล่มมันมีติ๊กเกอร์ต้องติด
บุ๊ก
เดี๋ยวให้น้องดูติ๊กเกอร์ให้ เนี่ยถูกไหม
นี่พูดตรงๆนะตั้งแต่ซื้อรถมาครั้งแรกในชีวิตไม่ได้ขับแล้วซื้อ ไม่ได้ลองขับเลย
อ๋ออยู่หน้านี้
โคตรหล่อ เสียงก็เงียบดีนะ ไม่ดังนะ
ใช่ครับถือว่าเบาเบากว่าเดิม
เบากว่าเดิม และฝาหน้าที่รั่วนี่แก้มาแล้วนะ ชัวร์นะ
ช่วยแก้นะครับ
และรุ่นเก่าเขาก็คือเพิ่มระยะรับประกันให้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วก็แก้ไขให้
ถูกต้องครับผม แต่จริงๆอ่ะรุ่นเก่าก็ยังอยู่ในวันตี
เป็นเพราะอะไรอ่ะเขา